ฉีดวัคซีนช่วยลดป่วยแม้ได้รับเชื้อ วัคซีนสู้โควิด
สนับสนุนข่าวโดย ผลิตภัณฑ์คุณภาพจากเน็ตบิดผลิตภัณฑ์เครื่องดื่มเพื่อสุขภาพ กาแฟฟาทีสผลิตภัณฑ์เสริมอาหารแอสตา ทรี อาร์ ดี ผลิตภัณฑ์เสริมอาหาร ซี เอ็น ดี ไฟว์ เอ็ม เอ็กซ์ ผลิตภัณฑ์เสริมอาหาร เอส แคร์ ทรี อาร์ ดี แถลงข่าวจัดมหกรรมไกล่เกลี่ยหนี้สินครัวเรือนจังหวัดเพชรบูรณ์และยุติธรรมพบประชาชนที่ห้องประชุมสีชมพูชั้นหนึ่งตึกอธิการบดีมหาวิทยาลัยราชภัฏเพชรบูรณ์นายสุเมธ ธีรนิติรองผู้ว่าราชการจังหวัดเพชรบูรณ์นายชิดปาคำมายุติธรรมจังหวัดเพชรบูรณ์และผู้ช่วยศาสตราจารย์ดรปรีชาศรีเรืองฤทธิ์รักษาการอธิการบดีมหาวิทยาลัยราชภัฏเพชรบูรณ์ร่วมกันแถลงข่าวการจัดงานมหกรรมไกล่เกลี่ยหนี้สินครัวเรือนจังหวัดเพชรบูรณ์และยุติธรรมพบประชาชนในวันเสาร์ที่สิบแปดมิถุนายนสองห้าหกห้าณหอประชุมประกายเพชรมหาวิทยาลัยราชภัฏเพชรบูรณ์อำเภอเมืองเพชรบูรณ์ทั้งนี้จัดโดยสำนักงานยุติธรรมจังหวัดเพชรบูรณ์ร่วมกับมหาวิทยาลัยราชภัฏเพชรบูรณ์และภาคส่วนราชการภาคเอกชนภายใต้แนวคิดมีหนี้ต้องแก้ไขรุกก้าวไปอย่างยั่งยืนโดยได้รับเกียรติจากนางสาวณัฐพัฒน์ยงใจยุทธผู้ช่วยรัฐมนตรีประจำกระทรวงยุติธรรมเดินทางมาเป็นประธานในการเปิดโครงการมหกรรมไกล่เกลี่ยหนี้สินครัวเรือนดังกล่าวทั้งนี้เพื่อแก้ไขปัญหาหนี้สินของประชาชนในพื้นที่จังหวัดเพชรบูรณ์และพื้นที่ใกล้เคียงช่วยแก้ไขปัญหาหนี้สินและปัญหาความเดือดร้อนของประชาชนโดยเฉพาะการแก้ไขปัญหาหนี้กองทุนเงินให้กู้ยืมเพื่อการศึกษาหรือหนี้กยศหนี้เช่าซื้อรถยนต์และรถจักรยานยนต์หนี้บัตรเครดิตและสินเชื่อส่วนบุคคลตลอดจนปัญหาการขาดสภาพคล่องทางการเงินในการประกอบธุรกิจซึ่งกรมคุ้มครองสิทธิและเสรีภาพและกรมบังคับคดีบูรณาการร่วมกับกองทุนเงินให้กู้ยืมเพื่อการศึกษากยศและสถาบันการเงินให้บริการประชาชนที่ได้รับความเดือดร้อนโดยใช้กระบวนการไกล่เกลี่ยข้อพิพาทตามพระราชบัญญัติการไกล่เกลี่ยข้อพิพาทพศสองห้าหกห้าซึ่งจะทำให้ท่านได้มีโอกาสตกลงกับเจ้าหนี้สถาบันการเงินเพื่อเจรจาลดดอกเบี้ยรวมถึงเบี้ยปรับและปรับปรุงโครงสร้างหนี้ขยายระยะเวลาการชำระหนี้รวมถึงการลดปัญหาในเรื่องการฟ้องร้องและการถูกยึดทรัพย์สินขายทอดตลาดโดยจัดการไกล่เกลี่ยข้อพิพาททั้งก่อนฟ้องและภายหลังคำพิพากษาคดีทั้งนี้สำนักงานยุติธรรมจังหวัดเพชรบูรณ์ได้เชิญตัวแทนธนาคารสถาบันการเงินและหน่วยงานภาครัฐและภาคเอกชนที่เกี่ยวข้องเข้าร่วมงานด้วยจึงขอเชิญชวนผู้ที่มีความประสงค์อยากปลดภาระหนี้และผู้ที่สนใจเข้าร่วมงานมหกรรมไกล่เกลี่ยหนี้สินครัวเรือนและยุติธรรมพบประชาชนในครั้งนี้สามารถกรอกแบบตอบรับเข้าร่วมงานผ่านระบบ คิว อาร์ Code ด้านล่างนี้หรือเดินทางเข้าร่วมได้เลยในวันเวลาดังกล่าวโดยไม่เสียค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นและยังมีสิทธิ์ได้รับของที่ระลึกและรางวัลที่จะแจกในงานนี้อีกด้วยทีมข่าว AEC TV Channel รายงานสนับสนุนข่าวโดย ผลิตภัณฑ์คุณภาพจากเน็ตบิดผลิตภัณฑ์เครื่องดื่มเพื่อสุขภาพกาแฟฟาทีสผลิตภัณฑ์เสริมอาหารสารสกัดกระชายขาวผลิตภัณฑ์เสริมอาหารน้ำมันงาดำสกัดเย็นผลิตภัณฑ์เสริมอาหารแอลโลแม็ก
Audio Jungle.